สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอล์ฟควายงามเลยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาพบพ้อกับฮ้อยก้อยก็ครับพี่น้อง เอา สวัสดีครับฮ้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับฮ้อยก้อยวันบอลเก่าค่ะ กับวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ
เอา มื้อนี้มีจักรายการฮ้อยก้อยมื้อนี้
มื้อนี้มีรายการแม่ลูกนี่แหละค่ะ
มีรายการแม่ลูกแล้วครับเนาะ เป็นจังได๋ฮ้อยก้อยคือห่างหายคลิปไปโดนครับ
หาควายบ่ได้เลยค่ะ หายากค่ะ
หาควายบ่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
วันนี้แม่สูงครับได้ฮ้อยก้อยนี่
แม่สูง 152 ค่ะ
แม่สูง 152 ป๊อด เพิ่นเป็นลูกตัวเมียหรือตัวผู้ฮ้อยก้อยนี่
ลูกตัวเมียค่ะ
ลูกตัวเมียนะครับนี่ครับ แม่งครับ แม่สูง 152 เป็นลูกสาวพ่อได้ฮ้อยก้อยนี่
ลูกสาวพ่อเก้าเจริญค่ะ
ลูกสาวพ่อเก้าเจริญ อายุเดือนฮ้อยก้อย
5 เดือนค่ะ
อายุ 5 เดือนครับพี่น้อง ป๊อด แม่คือใหญ่คืองามเดี๋ยวก่อนพวกนี้ครับ
แม่ใหญ่แม่งามค่ะ จ่ายลูกส่งลูกดีค่ะ
ส่งลูกดีครับ ลูกอายุ 5 เดือนครับนี่ครับ แม่สูง 152 ลูกตัวเมีย ลูกสาวเก้าเจริญฮ้อยก้อย
ค่ะ
เอา คือได้ยินข่าวว่าแม่ติดมัดจำแล้วฮ้อยก้อยนี่
แม่ติดมัดจำแล้วค่ะ
แม่ติดมัดจำแล้ว แต่ว่าเอามาเปิดแบ่งลูกสาวเนาะฮ้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาจูงกันหน่อยก่อน เอาจูงกันหน่อยก้อย นี่ครับ เอามาเปิดแบ่งนะครับนี่ครับ เอาต้นลูกมาเปิดเนาะฮ้อยก้อยเนาะ นี่ครับ แต่ว่าให้เบิ่งแม่เพิ่นนำฮ้อยก้อยนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นครับนี่ครับ นี่ครับ เปิดแบ่ง แต่ว่าแม่ติดมัดจำแล้วพี่น้อง แต่ว่าเอาแม่ให้เบิ่งว่าแม่ตัวใหญ่บ่ฮ้อยก้อยเนาะ ปล่อยลูกเลยกันฮ้อยก้อย ดึงแต่แม่พี่ฮ้อยก้อยเฮานี่ นี่ครับ แม่เพิ่นตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งรายละเอียดแม่มันครับ นี่ครับ พอแม่สูง 152 ฮ้อยก้อยนี่
ค่ะ
ครับ เบิ่งแม่ก่อน เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกครับ แม่เพิ่นติดมัดจำมาเนาะฮ้อยก้อยเนาะ
แม่ติดมัดจำแล้วค่ะ
เอาให้ไปเบิ่งลูกก่อนครับนี่ เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญฮ้อยก้อยบ่
แม่นค่ะ
อายุจักเดือนบ่ฮ้อยก้อย
5 เดือนค่ะ
อายุ 5 เดือน เกิดจากแม่สูง 152
แม่นค่ะ
ป๊าด นี่ครับพี่น้อง ของงามๆ นี่ครับ ท้ายกลางแกงนี่ฮ้อยก้อยมีเนาะ นี่ครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวครับ จุดเด่นตัวนี้เป็นไงก้อยนี่
ตัวนี้โครงสร้างดีค่ะ น่าเอาไปพัฒนาค่ะ แข้งขาใหญ่ค่ะ
ควายตัวนี้เป็นควายที่โครงสร้างดี เขาข้อดีน้อยก้อยตัวเนาะ
ค่ะ
เป็นควายสีดอกเหล้าน้อยก้อยตัวนี้ นี่ครับ โอ้ งามครับตัวน้องตัวนี้ครับ ส่วนสูงนี่อยู่ประมาณ 125 บวกลบน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ อายุ 5 เดือนครับพี่น้อง ป๊าด เบิ่งครับ เบิ่งที่เด็ดนี่เฮา ที่เด็ดนี่ก้อย บอกที่เด็ดนี่ก้อยนี่
ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ เพิ่นว่าเป็นอันสนสะพายไว้นะก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิเปิดแบ่งแต่ลูกครับ เพราะว่าแม่ติดจองไว้แล้วครับ นี่ครับ งามนะครับพี่น้องนี่ครับ แม่เพิ่นสูงใหญ่ยาวครับพี่น้อง กับเบิ่งลูก เบิ่งท้ายครับ ป๊าด เงาหางมันก้อย เอาแนะนำเกษตรกรให้ก้อย ผู้เพิ่นอยากเอาไปพัฒนาครับ
ค่ะ มาเอาไปซื้อเข้าคอก เอาไปเลี้ยง เอาพัฒนาค่ะ โครงสร้างดีค่ะ
นี่ครับ เป็นควายลูกสาวเก้าเจริญมาให้ก้อยตัวนี้
ค่ะ
ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง วันนี้เปิดราคาได้ครับก่อนวันนี้
เปิดไป 22,000 ค่ะ
22,000 บาท เอาสนจิตสนใจโทรเข้ามาเบอร์ได้ครับก้อย
0963766140 ค่ะ
0963766140 ID ไลน์กับเบอร์นี้มาก้อย
แม่นค่ะ
เคยอยู่บ้านได้ก้อยเฮาบ่นี่
บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเกิดเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
โอ้งามนะครับพี่น้องผู้น้อยตัวนี้งามครับเป็นลูกสาวเก้าเจริญมีใบมีหลอดครบน้อยก้อย
ครบค่ะ
นี่ครับ แม่เพิ่นติดจองแล้วครับก็เลยเอาแม่มาให้เบิ่งกับลูกครับนี่ครับ ผู้ใดที่กำลังมองหากล้วยแม่สาวหน่อยครับไปพัฒนาอยากเอาไปประกวดน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แนะนำน้อยก้อยตัวนี้
แนะนำเลยค่ะ
เอาดูงดยังน้อยก้อยเฮาเบิ่งมึงงามลงมาเนี่ยดูเสียกคิ้วยาวก้อยเจ็บจับเสียกซ้ำเพิ่นเด็กเจ็บ หัวต้นสนตะไคร้เข้าไหมครับพี่น้องเพิ่นก็เลยอีก แข้งดังจังน้อยน้อยก้อยเนาะ แต่ว่าผลกับยางงามนะครับพี่น้องครับกล้วยสีดอกเหล้าเลี้ยงอุ้ยหุยงามนะครับพี่น้องเอาจูงไปหาแม่เพิ่นได้ก้อยเฮา นี่ครับ นี่ครับแม่เพิ่นตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เอาจูงมาพี่ก้อย นี่ครับแม่เพิ่นตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับเปิดไว้ที่ 22,000 บาทน้อยไป
แม่นค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรทีมไทยทีมงานก่อนครับ
0963766140 ค่ะสนใจสนใจโทรเข้ามาค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
0963766140กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องลูกสาวพอเก้าเจริญอายุ 5 เดือน นี่ครับ แม่เพิ่นติดจองแล้วก็เลยเอาลูกมาลงให้พี่น้องเบิ่งครับเพื่อพี่น้องอยู่ได้กล้วยไปพัฒนาสายพันธุ์ครับนี่ครับ ของที่สวยงามครับพี่น้อง โอ้เบิ่งถ่ายเด้อครับพี่น้องเงาหางไงครับ หลังปลาบูสีดอกเหล้างามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปข้างหน้าครับพี่น้อง ขาเหยียดตรงดีพี่น้องมึงครับ เอาวันหนามาให้มึงเอากับบุ้งเผาไว้แล้วครับ อายุ5 เดือนนี่พี่น้องมาดีนะครับตัวนี้ครับ เอาฝากช่อง YouTube เขาแน่ก่อนไปนี่
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กอล์ฟเพิ่งเลยนะคะกล้วยแม่สูง151ในปีประธานนครพนมค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ จะส่งถึงหน้าคอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลูกค้าว่าอยากได้ควายดีควายไงควายหยักควายงามหน่อยก่อนเนาะติดตามที่ช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ของดีราคาถูกมากเลยครับพี่น้องเปิดไว้ที่ 22,000 บาทหน่อยก่อนบ่
ค่ะ
มีรถบริการส่งฟรีครับเอาไป ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดนะพี่น้อง ก็ได้เป็นกำลังใจผมหาควายถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องแน่นอนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ